สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูวันนี้จะเป็นเมนูอาหารทะเลที่สุดแสนอร่อยกินบ่อยๆยังไงก็ไม่เบื่อครับเพราะนี่คือผัดหอยแมลงภู่นะครับเป็นการผัดกระเพรานะครับหอยแมลงภู่อวบๆใหญ่ๆก็เลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับน่ากินน่าทานนะครับเพราะว่าใส่เครื่องกันแบบเข้มข้นเน้นๆกันเลยทีเดียวเรียกว่าจี๊ดจ๊าดสะใจตามสไตล์ของผมนะครับผมต้องเน้นกันที่เครื่องนะครับในส่วนของวัตถุดิบไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเน้นกันที่เครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นใบกระเพราหรือว่าในส่วนของพริกอ่อนนะครับพริกอ่อนสีแดงสีส้มอะไรต่างๆก็ใส่กันลงไปนะครับส่วนของหอยนะครับเนื้อหอยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเน้นกันที่รสชาติเน้นกันที่ความเข้มข้นนะครับในส่วนของวัตถุดิบส่วนของเนื้อน่ะไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับคือเน้นกันที่เครื่องหอมสมุนไพรครับไม่ว่าจะเป็นกระเทียมและเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับใส่ลงไปนะครับให้เข้มข้นนะครับเพราะว่ากินข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผัดกะเพรานี่เขาเรียกกันว่าอาหารสิ้นคิดนะครับแต่ก็ไม่ใช่สิ้นคิดกันง่ายๆเราเพราะว่าจะทำได้มันก็ยากเหมือนกันนะครับไม่ได้ทำง่ายๆนะครับถ้าเกิดจะง่ายจริงๆก็ต้องไข่เจียวคุณผู้ชมแต่วันนี้นะครับผัดกระเพราหอยแมงภู่ใส่พริกอ่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับรับรองนะครับมื้อนี้นะครับอร่อยแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะครับทำอะไรกันอยู่นะครับเหนื่อยมากก็พักนะครับเหนื่อยก็พักหนักก็วางนะครับชีวิตของคนเรานะครับชีวิตต้องก้าวต่อไปนะครับกินเพื่ออยู่และกินเพื่อให้ชีวิตของเราได้มีแรงในการทำงานในการสู้ชีวิตสร้างอนาคตครอบครัวต่อไปครับ